สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีทำขอบเอวนะคะ ทุกคนผ้าถุงสำเร็จนะคะ หรือว่าผ้าถุงป้ายเนาะเป็นผ้าถุงป้ายเปิดแบบนี้นะคะ จะเป็นป้ายเปิดที่ไม่ต้องใส่ซิปตรงนี้นะคะ เราเปิดไปเลยแล้วเราก็สวมเข้าไปตรงนี้เนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นผ้าถุงป้ายเปิดแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่ขอบกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะวัดตรงนี้ก่อนนะคะ วัดขอบเนาะจากตรงนี้นะคะ เอวส่วนข้างหน้านะคะ ตรงนี้เนาะ วนเข้ามาวนเข้ามานะคะ เป็นส่วนด้านล่างคือข้างในนะคะ ชิ้นข้างในนะ เราก็จะ ได้ จำนวนนะคะจำนวนว่ากี่นิ้วกี่นิ้วนะคะสำหรับขอบเอวเนาะ นี่มาดูเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราตัดผ้ากาวออกมานะคะ ตรงนี้เนาะจะเป็นผ้ากาวหรือว่าเป็นผ้าแก้วนะคะ ผ้าเคมีนะสำหรับทำขอบเอวนะคะ เราก็จะวัดความกว้างนะคะของ ตรงนี้เนาะขอบตรงนี้ประมาณ3 เซนหรือว่า1 นิ้วนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วช่วงความกว้างความยาวนะคะ ความยาวของขอบเราก็วัดจากขอบเอวตรงนี้เลยนะคะ ขอบเอวรอบที่เราวัดเมื่อกี้นะคะเราวัดเสร็จเรียบร้อยเนาะตรงนี้มันจะมีกาวอยู่นะคะ เราก็จะทำการรีดนะคะ รีดติดผ้าตัวนี้นะคะ ผ้าที่เราจะทำขอบเอวเนาะ เราก็นำมารีดวางทับแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีกาวของเขาอยู่แล้วเนาะเราก็สามารถที่จะรีดเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องฉีดน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่า กาวเขาจะติดแน่นอยู่แล้วนะคะ นี่อย่างนี้นะคะ ก็ทำรีดไปก่อนเลยนะ ตรงนี้นะ ต้องดูหน้าผ้าด้วยนะคะ เวลารีดเนาะ ให้ถูกด้านด้วยนะคะ เพราะว่าด้านนี้เขาจะเป็นด้านโชว์นะคะ ตรงนี้ก็คือด้านข้างในเนาะ พอเรารีดเสร็จเรียบร้อยนะกาวเขาก็จะติดขอบเขาก็จะติดกาวแบบนี้เลยนะคะ ติดไปแล้วนะ จากนั้นเราก็นำมาพับนะคะ พับแบบนี้เนาะ พับเข้าไปหนึ่งรอบก่อนนะคะ นะสำหรับช่างมือใหม่นะคะเนาะพับแบบนี้เนาะพอเรารู้แนวแล้วนะ เราก็ใช้กาวนี่เลยนะคะ กาวนี่เลยกาวลาเท็กซ์นะคะ หรือว่าแป้งเปียกก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราเพื่อให้ติดเข้าไปแบบนี้เลยเนาะเราจะได้เข้าขอบง่ายๆนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นขอบอมนะคะ จะทำเป็นขอบอมเนาะจะได้เข้าง่าย ๆนะคะ นี่นะคะ รีดแบบนี้เนาะหลังจากนั้นเราก็ ใช้กาวแปะเลยนะคะ แปะเลย ช่างมือใหม่นะคะ ลองทำวิธีนี้ดูเนาะ ก็จะง่ายต่อการที่เย็บนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้เตารีดนะคะ รีดทับไปเลยเนาะ รีดให้เขาชนกับขอบตรงนี้เลยนะคะ เราต้องใช้กาวช่วยนะคะไม่งั้นเดี๋ยวผ้าเขาเด้งขึ้นมาเนาะ เด้งขึ้นมาก็จะเสียเวลานะคะเราจะทำแบบนี้มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ ง่ายต่อการเย็บนะคะ นี่พอแล้ว พอเราทำเสร็จตรงนี้แล้วนะคะก็พับนะคะพับอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่เลย วิธีง่ายๆนะคะไม่ต้องได้ไปเนาแล้วนะ ทับตัวนี้เข้าไป จะใช้ตัวนี้หรือว่าใช้ทองเหลืองตรงนี้ก็ได้นะคะตรงทองเหลืองก็ใช้ได้เนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะพอรีดแบบนี้เสร็จแล้วเนาะเราก็พับลงมาอีกนะ พับลงมาอีกรอบนึงนะคะ ตรงนี้ทับไว้นะคะให้เขาแน่นเนาะให้เขาเรียบนะคะตรงนี้เนาะ ทับลงไปเลย ตัวนี้จะช่วยได้เยอะเลยนะคะตัวแผ่นตรงนี้เนาะเราสามารถกดผ้าให้เรียบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เล็มนะคะเล็มผ้าส่วนที่เหลือเนาะตรงนี้เขาจะผ้าเขาจะใหญ่ใช่ไหมคะนี่ตรงนี้นะคะพับมาแบบนี้เนาะอันนี้ก็พับมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็เล็มตรงนี้ออกนะ เขาจะได้ไม่เหลือเยอะเกินเนาะ ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วนะคะตรงนี้เนาะ นี่นะคะก็คือส่วนนี้นะ นี่นะคะพับมาอย่างนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็จะรีดตรงนี้พับเข้าไปแบบนี้นะก็จะกลายเป็นขอบแบบนี้เลยนะคะขอบผ้าถุงหรือว่าขอบกระโปรงนะทำเหมือนกันนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มารีดทับตรงนี้อีกทีนึงนะคะจับตรงนี้เนาะแยกออกจากกันแบบนี้นะคะแล้วก็ประกบแบบนี้เลย ใช้ตัวนี้กดอีกทีนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ขอบเอวที่สวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นขอบอมแบบนี้เนาะ เราก็จะไปเย็บตัดหัวนะคะ แล้วก็ตัดท้ายตรงนี้นะคะ แล้วก็นำไป เย็บเข้าเอวเลยนะคะ ตรงนี้เนาะ นี่ก็จะประมาณนี้นะคะ เข้าเอวตรงนี้เลยนะ เราก็จะใช้ขอบอมเข้าไปแบบนี้นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยเขาจะเหลือ เผื่อมานิดนึงนะคะ เวลาเรารีดเนาะ ตรงนี้นะคะ เวลาใส่เข้าไปแบบนี้เนาะ จะทำให้ขอบเอวนะคะ ไม่หลุดนะคะ ข้างในก็จะเย็บติดตรงนี้ด้วยนะคะเนาะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ กับช่างมือใหม่นะคะเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ขอบเอวกันนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ